มาหนึ่งหนึ่งกับกูมา
แค่เล็บก่อน
น้องบูเครื่องหนูมัน เล่น ฟรี ไฟ ได้อยู่นะ ทำไมแหลกวะ ลองเลยใช่ไหม มันต้องเพิ่มแรมขึ้นเลยดิ
ลบแล้ว
เดี๋ยวต้องเพิ่มแรมเป็นแรมสี่ไหนว่าหนูไม่เล่นเกมไง
มีแต่ Roblox
เดี๋ยวพี่ไปหาดูแรมสี่หรือไม่ก็แรมหกไปเลยดีกว่า เนี่ยแรมแปดของพี่เครื่องหนึ่งน้องพี่ยึดไปแล้วนะ
เอาโล่ นึกว่าสามหญิง
ชุดล่ะ
ฝนตกแล้ว
อามาเซตาย
เอาไลฟ์มาตั้งสี่สิบเก้าวิแล้วไม่เห็นพูดอะไรเลยแนะนำหน่อยสิเรามีเสื้อผ้าอะไรเงี้ย
เออ สวัสดีค่ะ มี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 
มีเสื้อผ้านะคะ
เออวันนี้เราจะมาแต่งตัวกันไปเล่นลงแรงอย่างเงี้ย
เดี๋ยววันนี้จะมาแต่งตัวกันไปลงแรงนะคะ
ตัวไหนดีคะก็ไม่ได้
ชุดเยอะไหม
อืมเอาชุดนึง
เยอะ
ไอดีนี้ชุดอย่างเยอะเลยเนาะ
ได้ไหม
เยอะมากเยอะแบบจัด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 
เยอะมากแบบ จัดจัดจัดมาก ยังไงเราชุด
เยอะแบบแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
ใช่
เลือกแต่งตัวสักชุดแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่า
แต่แต่
เนี่ยพี่ชอบชุดสีแดงนะแรงแดงอ่ะ
หนูชอบชุดนี้
อ่าชุดนี้ก็เอาไปเลย
เอ้ย
เนี่ยพี่ชอบชุดนี้ ปกติพี่เล่นมันจะเล่นชุดนี้ นี่
ไม่
นี่ไปเอาชุดนี้ก็ได้ไปกางเกง
ไม่เอา
กางเกงอะ
ไม่เอา เอาชุดอื่นเอาชุดอื่นได้ไหมอ่ะ
ตัวไหนยังไม่ได้โหลดก็โหลดทิ้งไว้นี่ สรุปใส่ชุดไหนกันแน่เนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้มันมีเยอะเกิน <laughs> มันมีเยอะเกินใช่ไหม
เอานี้ก็ได้เอาไม่เอา
ชุดนี้สวยมากกว่า
เอานี้ดีกว่า
ไปสีนี้แหละเอากางเกงทีนี้
กางเกง
โหกางเกงโคตรเยอะเลย
หนูชอบแบบคิตตี้อ่ะ
พรุ่งนี้ เอาก็ได้เอาแซ่บๆไม่เอาแซ่บหรอก
เทวเทวดาฉีดหนึ่งเม็ดอะ
เกมเกม
ตอนนี้กำลังใส่เสื้อผ้าอยู่นะ
ไหนรหัสอะใส่ให้ดูสิ มีแอบด้วย
โซดาออกไป
มีกลัวเห็นอีกมีกลัวพี่เห็นอีกทั้งพี่ทั้งน้อง
ไอ้
มีความลับตลอด เมื่อวานเน็ตก็เล่นไม่ได้
ไลฟ์อยู่ตอนนี้พี่บอม
ใช่
เฮ้ย เอาแล้วคนดูเขา
เอาแล้ว หนูใช้เน็ตตัวเองเล่นเหรอแล้วมีเน็ตไหมในเครื่องเนี้ย
กำลังแต่งตัวนะ
ไม่มีเน็ตเหรอ
เดี๋ยวจะลง
โอ้โห
ยังไม่ช้า
ยังเลือกไม่ออกเลยนะเนี่ย
โอเคค่ะแค่นี้พอเริ่ม
จะไป
ทั้งหมดสี่สี่หรอ
เริ่มเกม
จัดอันดับเหรอ ไม่เอาจัดอันดับ
อยากเล่น
หมดทั่วไป หมดทั่วไปใช่ไหม
มามึงมา
เดี๋ยวเอาอย่างเดี๋ยวค่อยเอา
ไอ้ข้าวควายโดนแล้วไอ้
เริ่มเลย
ดำดงไง อีรี่ไปไหนอีรี่อ่ะ
จูกี้วู
กินแล้วมั้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีที่ทุกคน เข้ามา
แต่รอรอก่อนนะคะ เอารถไปเลยดีกว่า
ตู ตูปาดีตูปาดีตูตู อุ้ย กระโดดอุ้ย ยะยาอะไรวะ ยะลา
โมเดียว มันเล่นอะไรเนี่ยอีห้าเนี่ย
ตอนนี้กำลังอยู่เครื่องบินนะคะ
เล่นอะไรวะ
กระโดดกระโดด
สนาม มวยนะคะเราอยู่ตรงที่สนามมวยนะ ไม่ไม่ไหวแล้ววะ ไม่ได้กลัวหรอกค่ะไม่ได้กลัวไม่ได้กลัว
โอ้ยพูดเบาอย่างนี้ใครจะได้ยินดิม
ไม่กลัวอ้าวเขามาดูเหรอ
มันไม่มีคนเข้ามาดูหรอกเรา
โอ้มีปืน
บันทึกหน้าจอเฉย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้รับปืนเก็บเก็บ
สวัสดีที่ สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดี
พูดคุยไงพูดคุยแบบ
สตรีมเมอ ร์
แบบยังไงเราเล่นเกมเนี่ยดูให้เคยดูไหมคนที่เขาเล่นเกมอ่ะเขาพูดยังไงมั่ง
คุยคนเดียวนะ โอ้โห สวัสดีค่ะยินดีที่ได้รู้เอ้ยเอ้ย
โอ้ยเก็บของเก็บของ
ยินดีที่เข้ามานะคะอุ้ยอุ้ย พี่บอมปรับยังไงวะเนี่ยหนูยิงไม่โดนเลยเนี่ยหนูยิงอะไรไม่มั่วตัวเลยเนี่ย
นี่มุดตัวเลยเนี่ย
ปืน
พี่บอมก็ พี่บอมไปรอยสักมา
โอ้มันไม่มีเน็ตเหรอ
พี่บอมไป
มี
ไม่ใช่
รอยสักมา
ช่วงนี้เราไม่มีเน็ตเล่นเหรอ
มี
ไหนอ่ะมันไม่เห็นมีเน็ตเลย
แมวไม่บอก ตรงนี้อะไรเนี่ย ยิงเยอะ ตรงไหนคืออะไร น่ะ
แล้วมันจะดูอะไรได้ในเน็ตไม่มีนะ
นี่ไง ไม่บอก
พี่พัวมีเน็ตไหม
หนูมีแต่หนูยังไม่เล่นเลย
พี่พัวก็ใช้เน็ตตัวเองเหรอ
ฮะ
ฮอตสปอตเนี่ย
พี่ชมพู่ก็มี
หนูก็มีเน็ตตัวเองใช่ไหม แต่พี่เปิดแล้วไม่เห็นมีเน็ตเลย
ยิงหมดแล้วนะเนี่ย
เข้า ไวไฟ พูดว่า
ไปเก็บ
รหัสอะไรวะ รหัส hotspot หนูอะไรเนี่ย
ไม่ ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
อุ้ยจะไม่
รหัส
เรียก
โดน
hotspot ใส่ไม่ได้
ผมว่าไอ้จ๋า
จ้าไม่หลับจ้าไม่หลับยิงได้ตัวหนึ่งแล้ว
ตรงนั้นมีแต่คนเท่ๆมีแต่ มีแต่คนเท่ๆ
จ้าไม่หลับยิงได้ตัวหนึ่งแล้ว จ้าผมแพ้จ้าผมแพ้ อุ้ย ยิงหมดอะ ตัวไหนผ่านหน้ายิงหมดอะ เราก็มีค่ะ เราก็มีตอนเนี้ย
อืม
จบ
อะไร ดูอะไรไม่ได้เลยเนี่ย ยูทูบ ก็ดูไม่ได้ดิ โอ้ขนแมวอะ ขนแมวติดเต็มเลย ไหนฆ่าฆ่าใครได้ยัง
ได้สองตัวแล
เนี่ยสอง้ตัวเลยเหรอฆ่าบอทหรือเปล่า
ว
หนูเล่นกับพี่แบงค์ไหม
มันมีแต่คนเนี่ย
ขี่รถขี่รถขี่รถ
ขี่จัมเปอร์
ก็หนีไง
อันนี้เล่นมันมาก อุ้ยโอ้พี่บอมปรับยังไงวะเนี่ย เล่นกระตุกหมด ตัวเล่นกระตุกทุกเครื่องอ่ะสิ มาดิ มาดิ มาดิมายิงสิ
ดามดอง
เอาตายอ่ะ
เอ้า ตายแล้วเหรอ
ใช
ไหนว่า เล่น่เก่งไง
ไม่เก่งหนูบอกตอนไหนว่าหนูเล่นเก่งอ่ะสิ
หนูลงแรงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ หนูบอกว่าหมดทั่วไป
ลงโหมดธรรมดา เหรอ โหมดทั่วไปเหรอ
อืม แล้วมันก็เลยมีตัวนี้มา
อืมมันเล่นเก่งใช่ไหม หนูก็เลยแพ้เลยแล้วไม่มาเป็นทีมมา
อืม หาเยอะ
มาเป็นทีมหรือเปล่า
มันไม่
ไม่มาเป็นทีมอ่ะ
อืมทำไมอ่ะ
หนูมาคนเดียวอ่ะ
ดูดิมีแต่แรงมีแต่แรง กะ บีเออกะบี แม่แม่ร้อง หยิบแม่ร้องกอง น้ำลายรัง
โทรศัพท์เน็ตกระบุม
เปิดได้แล้วหนึ่งกล่อง
บอกให้แม่เติมให้ไหม
เปิดได้แล้วหนึ่งจุ่มจุ่ม อยากจะเปิดกล่องจุ่มจุ่มได้เป็น
สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
กินทำไม
อะไรติดแก้มก็ไม่รู้นะ
อยากกินไอติม
กินเมื่อวานไปแล้วไง
เหลือให้ฟังแล้วนะคะ
รสชาติมันไม่ค่อยอร่อยจิมตาต้องซื้อนี่ร้าน ต้องซื้อร้านปั๊มน้ำมันเนี่ย ไอติมอะ
อร่อย
เมื่อวานมันละลายแล้ว
อยากจะเปิดกล่องอุ๊ย อยากจะเปิด
ไหน เล่นรอบนี้จะเอาที่หนึ่งได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้หรอก
คุณครูมีเน็ตไหม ใช้เน็ตฟรี แล้วน้องหนูอะ รถปุ๊บ เสียเสียเปย์ปัด
พี่ไม่เก็บล่ะปืนอ่ะไม่เก็บจะเห็นอ่ะ
เก็บไม่ได้ก็มันมีคนอ่ะเนาะเนี่ยตรงเนี้ยต้องเก็บตรงเนี้ย
โอเจ๊ เครื่องนี้ไม่มีเน็ตเล่นเหรอ เครื่องน้องจิมนะ เน็ตฟรีแล้วมันดู YouTube ได้ไหม ทำไมเขาเข้าไป YouTube ไม่เห็นขึ้นเลยค้างอยู่ ในที่มันดู YouTube ได้แน่นะ
ไม่ได้เดี๋ยวเอามือออก
ลองใส่อีกรอบดิ มาเดี๋ยวพี่เล่นให้ก่อน
ไอ้ หนูไม่รู้
มันมีคนเหรอมีแต่บอทนะ
นี่วัดอะไรอ่ะ อุ๊ย น่าเห็นไหม เนี่ย
โอ้คนเล่นเก่ง
ผมไม่ไลฟ์แม่งแล้ว
เล่นเก่งอยู่ หนูต้องมาสี่คนถ้าหนูมาคนเดียวหนูก็เจอคนเยอะอย่างนี้ดิ
อยากกินไอติม ได้ไหม